เมื่ออาหารของไก่ก็คือปัจจัยหลัก ในการเลี้ยงไก่เพื่อหากำไรนะครับ ข้าวโพด แหล่งที่มาหลักมาจากประเทศพม่านะครับ ประเทศพม่าตอนนี้ก็ยิงกันอุตลุดนะครับ ถั่วเหลืองมาจากอินเดียนำเข้ามานะครับ ภาษีเรือแพงขึ้นนะครับ อาหารต้นทุนก็สูงขึ้นนะครับ หลายคนรับไม่ไหวต่อสภาพที่เกิดขึ้นนะครับ การที่อาหารสูงขึ้น คิดเลิกเลี้ยงนะครับ จริงๆที่ราคาต้นทุนอาหารสัตว์สูงขึ้นนะครับ มันก็สูงขึ้นพร้อมกันหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือการขายนะครับ ก็ต้องไปเพิ่มในราคาผลผลิตนะครับ การที่บอกว่าจะเลิกนะครับ อันนั้นเป็นวิธีการคิดสั้น ตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะครับ ต้องไปเพิ่มในการขายนะครับ เกษตรกรนะครับ ไม่ว่าเกษตรกรในแขนงใดก็ตามนะครับ อ่อนการขาย ขายสินค้าก็เลยไม่ได้ราคานะครับ จริงๆ เปลี่ยนวิธีการขายนะครับ เพิ่มราคา อัพราคา คนที่อยู่ไม่ได้ก็ค่อยๆหายไป คนที่ทนอยู่ได้ก็จะปรับตัวได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เหมือนต้นไม้ครับ ฤดูกาลเปลี่ยน ต้นไม้ก็เปลี่ยนตามฤดูกาลครับ ยามใดน้ำชุ่มชื้นต้นไม้นั้นก็ใบเขียวขจี ยามใดแห้งแล้งต้นไม้นั้นผลัดใบ เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์กาลเวลาครับ